เทียบกับสหรัฐอเมริกาการเป็นเจ้าของปืนสักกระบอกอย่างถูกต้องตามกฎหมายบ้านเราถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องผ่านหลายขั้นตอนกว่าจะได้ปืนมาครอบครองและพกพาอย่างถูกต้องจากสถิติย้อนไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วทั่วประเทศไทยมีปืน ห้า ล้านกระบอก สาม ล้านกระบอกเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายส่วนอีก สอง ล้านกระบอกเป็นปืนเถื่อนซึ่งถูกนำมาก่อเหตุอาชญากรรมมากถึง เก้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ปัญหาอาชญากรรมที่เราเราเรากลัวกันอยู่ทุกวันนี้หรือที่เป็นข่าวกันอยู่ทุกวันนี้ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า เป็นปืนเถื่อน นั่นคือสิ่งที่เราควรจะต้องต้องหาทาง ที่จะควบคุมหรือแก้ไขกันตรงนั้นมากกว่านะครับเพราะคนมีปืนเถื่อนเนี่ย จะขาดความยั้งคิด เพราะหนึ่งปืนราคาถูกสองไม่มีกฎหมายเข้ามาตรวจสอบหรือผูกมัดว่าปืนกระบอกนี้เป็นของใครสมมุติว่า ผมจะไปยิงใครสักคนเกิดโมโหขึ้นมาเกิดโทสะจริตขึ้นมาถึงจุดขีดสุดเนี่ยนะครับ ผมมีปืนอยู่ในมือและเป็นปืนเถื่อน ผมยิงปุ๊บผมทำความสะอาด นะครับลายนิ้วมือผมออกให้หมด ผมเอาไปโยนทิ้งที่ไหนก็จบละ นะครับจบละแต่ถ้าผมปืนมีทะเบียนอย่างนี้ผมเอาไปโยนทิ้งไม่ได้เพราะมันมี หมายเลขทะเบียนมี serial number สามารถสาวมาถึงตัวผมได้ แล้วมันก็แพง นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย เขาไม่ทำอะไรอย่างนั้นนะครับ จะทำอะไรก็คือต้องยั้งคิดต้องเป็นภัยจวนจะถึงตัวป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเขาจริงๆเท่านั้นเอง
เมื่อเทียบราคาปืนที่ถูกกฎหมายซึ่งมีราคาเริ่มต้นที่หลักหมื่นบาทกับปืนเถื่อนที่มีราคาถูกกว่ากันเป็นเท่าตัวและเริ่มต้นที่ราคาหลักพันเมื่อนำไปก่อเหตุอาชญากรรมแล้วการจะสาวถึงตัวคนลั่นไกก็ทำได้ยากต่างจากปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายที่จะมีเลขทะเบียนกำกับบนกระบอกปืนและ serial number สามารถสาวถึงตัวเจ้าของปืนได้ไม่ยากประกอบกับช่องว่างของกฎหมายบางข้อและการทำงานที่ไม่โปร่งใสของผู้มีอำนาจอนุมัติการครอบครองปืนทำให้คนที่คิดจะมีปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายต้องหันไปหาปืนเถื่อนเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของตนเอง
ปืนเถื่อนเนี่ยนะครับ มีสตางค์ซื้อได้แล้วและถูกกว่าปืนที่มีทะเบียนเยอะมากบางทีหนึ่งในสาม หนึ่งในสี่แค่นั้นเองปืนอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยบางกระบอกเนี่ยนะครับอย่างว่าถูกสุดเนี่ยนะครับ ก็ ไม่ต่ำกว่าหกหมื่น เจ็ดหมื่น นะ แต่ปืนเถื่อนเนี่ย เอ่อ สี่ห้าพันก็ซื้อได้ หมื่นหนึ่งนี้ก็หรูแล้ว
ขณะที่การครอบครองปืนของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐวิสาหกิจจะผ่านการขอใบอนุญาตได้ง่ายกว่าบุคคลทั่วไปและสามารถซื้อได้ในราคาถูกกว่าเนื่องจากมีสวัสดิการโดยเฉพาะและเป็นช่องให้คนที่คิดทุจริตนำปืนที่ได้มาโดยง่ายนี้เข้าสู่ตลาดมืดส่งต่อสู่มืออาชญากรแต่ท้ายที่สุดจะสามารถตรวจสอบหาที่มาของปืนได้โดยง่าย
ข้าราชการไม่ว่าจะหน่วยงานไหนก็ตามนะครับคงไม่ทำเหตุผลเหตุผลก็คือสมมุติว่าถ้าเขาไปจับปืนกระบอกนี้ได้ สมมติซิกแซกจะด้วยวิธีไหนก็ตามนะครับเอาไปขายให้กับโจร นะไปขายให้กับโจรและถ้าเกิดโจรคนนั้นถูกจับได้พร้อมอาวุธปืนเขาสามารถจะตรวจสอบได้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อกี้ ว่าไอ้ปืนกระบอกนี้ทะเบียนเก่ามันคืออะไร สาวกลับมาสู่คนที่เป็นเจ้าของได้เจ้าของอาจจะหัวหมอบอกปืนกระบอกนี้ผมแจ้งหายทีนี้ไอ้โอกาสที่จะแจ้งหายเนี่ยก็คงไม่มีใครทำ
หากมองถึงตัวเลขใบอนุญาตครอบครองปืนในขณะนี้มีมากถึง หกล้านสองแสน ใบ เมื่อเทียบกับสัดส่วนประชากร หกสิบเก้า ล้านคน แต่นั่นไม่ได้บ่งชี้ว่าคนไทยทุกคนมีปืนอยู่ในมือ แต่หมายถึงว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยที่แสดงความบริสุทธิ์ใจในการครอบครองอาวุธอย่างถูกต้อง และบางคนอาจมีปืนเป็นของสะสม ซึ่งเซียนปืนบางรายมีมากกว่า สี่ร้อย กระบอกโดยที่ไม่ได้นำไปก่อเรื่องเลวร้ายในสังคม แต่สิ่งที่น่าจับตามองมากกว่า คือการควบคุมปืนเถื่อน ทั้งจากตะเข็บชายแดน ปืนไทยประดิษฐ์ รวมทั้งปืนถูกกฎหมายที่ถูกขโมยและปลอมแปลงเอกสารในการครอบครอง ซึ่งส่วนมากนำมาก่อเหตุอาชญากรรม และสร้างภาพลบให้กับประเทศไทย กิติชัยนาคเกษมถ่ายภาพ Nitirath Buachan คมชัดลึกทีวี รายงาน